ผมอุดมครับ อายุ ห้าสิบหก ปี ตอนนี้มีปัญหาสุขภาพนะครับ เป็นไตระยะสี่ แล้วก็จะมีเกาต์ ความดันนะเบาหวานก็อาจจะมีตามมาด้วยนะครับ พอดีมีปัญหาสุขภาพทั้งสามตัว ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่สบายใจ ก็เลยนะครับ ติดต่อค้นหาผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะมาช่วยดูแลตัวเอง พอดีได้ไปเจอไอ้ตัวรีเจนนะครับ ตัวนี้ก็ได้สั่งเข้ามาลองทานดูนะครับ ใช้เวลาทานอยู่เนี่ย สองเดือนนะครับ ปัญหาที่เราเจอตามมาตอนนี้ในเรื่องของปวดข้อนะครับ ปวดหลัง หรืออื่นๆที่เราเจอเนี่ยมันเบาลงและมันทุเลาลง นะทำให้เรา เริ่มมั่นใจนะครับ เราก็เลยได้เข้าไปตรวจนะครับ ให้ทำการตรวจที่โรงพยาบาล นะครับ ปรากฏว่า ไตระยะสี่ที่เจอนะครับ ตอนนี้ก็คือเพิ่มระดับขึ้นมาเป็นสามนะครับ ซึ่งมันทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ทุกท่านนะครับ เปิดใจนะครับ คนที่มีอาการเหมือนกับผมนะครับ ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ดีเจนดู เผื่อจะช่วยท่านได้ในเรื่องของสุขภาพไม่มากก็น้อยครับ